ต่ำแค่นั้นแหละ
ครับผม
ถ้าไว้ที่ต่ำนี่ เอ็งได้ยินไหม
ใช่ผมได้ยินอยู่
น่าจะเป็นเสียงจากด้านล่างนู่น
ผมว่าเสียงอีกแล้วนะผมว่าเป็นในตัวเดิมหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ข้าไม่แน่ใจ
เหมือนเมื่อวาน ทุกคน มีเสียงอีกแล้วนะครับ เสียงมาจาก ทางด้านล่างนู่นนะ นี่ทุกคนก็จะเป็น เหล็กไหลกับ หุ่นพยศนะทุกคน ก็ที่อาจารย์ให้ขึ้นมาเอานะก็ ใกล้กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่านะทุกคนก็วันนี้ <coughs> ผมได้นัดกับอาจารย์ มูเซอร์นะทุกคนก็จะเข้ามาเอาของดีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะแต่ผมว่าน่าจะเป็นหุ่นพยศนะทุกคนที่คุยกับอาจารย์มูเซอร์ เมื่อวานนะ ก็วันนี้ได้นัด อาจารย์เนี่ยขึ้นมาที่น้ำตกนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เริ่มเย็นแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะได้เจออาจารย์ตอนไหนนะครับ ก็เหนื่อยมาก ก็พี่ๆ FC คนไหนที่สนใจของดีก็ เดี๋ยวผมลองถามให้นะครับ เพราะตอนนี้ก็อาจารย์ก็ทำให้คนในหมู่บ้านอยู่เพราะคนในหมู่บ้านตอนนี้เดือดร้อนมากเลยนะครับมันมีไอ้หมอผี มันจะคอยเข้าหมู่บ้านอาจารย์อาจารย์ก็ต้องดูแล ลูกบ้านของอาจารย์ก่อนนะ แต่วันนี้อาจารย์นัดผมมาก็เลยรีบขึ้นมาเลย แต่ก็เริ่มมืดแล้วทุกคน ดู ฟ้าพระอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนะแต่มันก็ยังมีแสงนะ ก็วันนี้ผมก็พกไฟฉายมาด้วยถ้ามืดเนี่ยผมก็ ยังมีไฟฉายที่สองทางได้นะก็ไม่ได้ไป จุดเมื่อวานแล้วนะเพราะก่อนที่ออกมาเนี่ยมันมีเสียงปริศนาไม่รู้ว่าเสียงใครนะ อาจารย์กลัวเป็นอันตรายนะต่อผมก็เลยนัดมาอีกที่หนึ่ง ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรารีบเดินทางเข้าไปกันเลยดีกว่า ก็น่าจะไปจุดนัดพบที่น้ำตกที่เคยเจอกับอาจารย์มูเซอร์นะครับ ไปกันครับ ไปกันทุกคน <coughs> คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนก็ไม่ได้มาล่าใครไม่ได้มาหายายเปื่อยนะ อันนี้ก็จะมาหาอาจารย์มูเซอร์นะเพราะจะเข้ามาเอาของดีนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าหุ่นพยศ หรือของดีอะไรที่อาจารย์เอามาให้เนี่ยเป็นรูปร่างยังไงนะ ก็วันนี้ก็ขึ้นมาคนเดียวนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่า เป็นเสียงอะไรกันแน่นะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นผีป่าหรือว่าไอหมอผี ที่มันจะเข้า ในเมืองของอาจารย์มูเซอร์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <coughs> แต่ เมื่อวานเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้ยินนะครับว่ามันบอกว่ามันรอผมกับอาจารย์มูเซอร์เนี่ย มานานนะ ผมว่าน่าจะเป็นผีที่พวกผมเนี่ยเคยจัดการมันแล้ว มันรอดไปได้นะทุกคน แล้ววันเนี้ยผม ว่าเนี่ยมันน่าจะมาตามล้างแค้นนะ แต่ก็ ไม่ได้กลัวอะไรนะครับแต่ก็เราก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะ ไปเดี๋ยวเรา เดินทางเข้าไปหา อาจารย์กันเลยดีกว่านะครับ ต้องดูให้ดีด้วยนะทุกคน พวกงูเนี่ยก็ อันตรายเหมือนกันนะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็นัดกับอาจารย์เนี่ย ขึ้นมาไม่ไกลนะทุกคน ก็เดินไม่ไกลก็คงจะเจอแล้วแต่มันก็เริ่มมืดแล้ว ไป ก็อันนี้จะเป็นคลิปที่2ที่ผม เริ่มกลับมาทำคลิปนะก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนเนี่ย กดติดตามผมกดไลค์กดแชร์ ให้คลิปผมด้วยนะครับ ก็อาจจะมืดมืดแล้วนะทุกคนแต่ก็ ยังพอเห็นนะเดี๋ยวไฟฉายเนี่ยผมก็พกมาแล้วไปทุกคนเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ใกล้ถึงน้ำตกที่นัดกับอาจารย์มูเซอร์เลยดีกว่านะครับไป ก็ทุกคน ตอนนี้ บรรยากาศก็เริ่มจะมืดแล้วนะเนี่ยผมเอาไฟฉายออกมาละ ก็คง ใกล้จะถึงที่อาจารย์อยู่แล้วแหละ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะ เอ้ย ไม่รู้ว่า อาจารย์ เฮ้ยทุกคนอาจารย์มูเซอร์
มาหรือ
ใช่ครับอาจารย์มูเซอร์สวัสดีครับ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว เรานั่งคุยกันข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์มูเซอร์ลงมานะ เอา
ลงไป
ทุกคน ก็เดี๋ยวนั่งคุยกันตรงนี้เลยนะข้างล่างนี่ก็จะเป็นหน้าผาเลยนะตรงนี้ก็ทุกคนน่าจะจำได้เพราะผมก็เคยนัดกับอาจารย์มูเซอร์ มาล่า ไอ้สมิงนะทุกคน ไอ้สมิงเนี่ยผมไม่เจอนานแล้วนะ อาจารย์มูเซอร์สวัสดีครับ
เออสวัสดี
เอ้ยทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยว นั่งคุยกับอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน
นี่มาเย็นเลย
ใช่ครับโหผมขึ้นมานี่ก็ เกือบ จะมืดแล้วนะครับมาทุกคนเดี๋ยวเรา นั่งคุยกับอาจารย์มูเซอร์กันดีกว่าเพราะ วันนี้ก็ขึ้นมาเอาของดีอย่างเดียวนะทุกคนเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ
เมื่อวานว่า จะเอาของมาให้เอง
โอ้ครับผม ก็ครับผม
สวัสดี
อ๋อวันนี้อาจารย์เรียกผมมานี่ จะเอาของดีอะไรให้ผมเหรอครับ
เป็นเหล็กไหลกับหุ่นพยนต์
อ๋อเหล็กไหลกับหุ่นพยศ โอ้ทุกคน
ข้าจะให้เอง
เขา
เก็บไว้เพราะว่าต่อจากนี้เนี่ยข้าอาจจะไม่อยู่เพราะว่าต้องติดตามท่านโยคีเข้าป่าไป
ครับผม โอ้ครับผม ทุกคน
มันก็ เดี๋ยวให้ดู
ครับ
อันนี้ชื่อว่า สีสมอน ถ้าเองเรียกมันก็เรียกว่าสีสมอน
ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ทุกคน เจอไหม นี่ ครับผม อันนี้นี่ พกติดตัวไว้ตลอดเลยเหรอครับตอนเข้าป่าเนี่ย
เก็บกับตัวไว้
โอ้ แล้ว อาจารย์ครับช่วยได้ไหมตอนถ้าแบบอยู่ที่บ้านแล้วแบบพวกพูดผีอะไรเนี่ยที่มันตามเราเนี่ยช่วยได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าเองอยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะคอยดูแลบ้านเรา
โอ้ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นผีหรือว่าเป็นโจร
อืม
เป็นคนที่ไม่ดี
ครับ
คิดมุ่งร้ายกับบ้านเจ้าเนี่ยมันก็จะออกไปจัดการ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ข้าได้มา
หมอน
เป็นเหล็กไหล
โอ้ย
ที่ข้าได้ตัดมากับท่านโยคี อันนี้ให้เอง
โอ้โหดำ สวยมากเลยครับอาจารย์ คนเดี๋ยวผมเอาให้ทุกคนดูนะ
เก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ เดี๋ยวข้าจะให้คาถาเอง
ครับผม
เรียกมันออกมา
ครับผม
เวลาเองจะต้องการความช่วยเหลือเนี่ยให้นึกถึงมันแล้วก็เรียกชื่อมัน
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะออกมา
ครับผม คน
เพราะว่าถ้าเองเรียกข้าเนี่ยข้าคงไม่ได้ยินเพราะว่าไปตามท่านโยคีไป
ครับ
เก็บไว้ดีๆล่ะ
ครับผม
หุ่นพยนต์เนี่ยมันช่วยเจ้าได้ เป็นตัวแทนของข้าเอง
โอ้ครับผม
จะดูแลเจ้า
แล้วอาจารย์ครับแล้วถ้ามีพี่ๆ FC เขาอยากแกะบูชาด้วยนี่ อาจารย์ทำให้ได้ไหมครับ
ถามว่าทำให้ได้ไหม
หุ่นพยศเนี่ย
ก็ต้องรอข้ากลับมาก่อน
ใช่ โอ้ครับผม
ถ้าข้ากลับมาปุ๊บเนี่ย ข้าก็จะเอามาให้เพราะว่า
ครับ
เดินทางคราวนี้ก็ อาจยาวถึงเดือนหน้านู่นเลย
โอ้นานเลยนะทุกคน
ก็ พักหนึ่งเพราะว่าท่านโยคีเนี่ยจะต้องไปหาวัตถุมงคลอีกหลายอย่าง
ครับผม
หาครบแล้วเนี่ยก็จะรีบกลับมา
ครับ
ก็ในนั้นก็จะมี เหล็กไหลด้วย
ครับ
ที่ข้าจะต้องลงไปหา
ครับผม
แล้วก็ ส่วน ทำไปเนี่ยหุ่นพยนต์เนี่ย
ครับ
อีกหลายอย่างถ้าทำได้ก็จะเอามาให้
โอ้ โอ้ครับ
แต่ทำได้ไม่เยอะหรอก
ครับ
เพราะว่า พวกนี้เนี่ย มันต้องใช้จิตวิญญาณที่สมัครใจ
ครับโอ้ครับผม
ที่พร้อมจะดูแลผู้อื่น
ครับผม
คือจิตวิญญาณที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดเนี่ย
อืม
ที่ล่องลอยอยู่ในป่าเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในนี้
แล้ว แบบวิธีการเลี้ยงนี่ยังไงครับคือให้น้ำแดงอย่างเดียวหรือว่ายังไงครับ
อย่าเอาไว้ที่ต่ำก็พอ
อ๋อครับผม
พวกท่านดูแลตัวเองได้
ครับ
เองก็ เก็บไว้ดีๆ
ครับ
อย่าไว้ที่ต่ำแค่นั้นแหละ
ครับผม
ถ้าไว้ที่ต่ำนี่ เองได้ยินไหม
ใช่ผมได้ยินอยู่
น่าจะเป็นเสียงจากด้านหลังนู่น
ผมว่าเสียงอีกแล้วนะผมว่าเป็นในตัวเดิมหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ข้าไม่แน่ใจ
เหมือนเมื่อวาน ทุกคน มีเสียงอีกแล้วนะครับ เสียงมาจาก ทางด้านล่างนู่นนะ นี่ทุกคนก็จะเป็น เหล็กไหลกับ หุ่นพยศนะทุกคน ก็ที่อาจารย์ให้ขึ้นมาเอานะก็
นี่ก็ใกล้จะมืดแล้ว เดินทางเข้ามาไกลด้วย
ใช่ครับอาจารย์
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป สิ่งของที่ข้าให้เองไปเนี่ยมันช่วยเองได้
ครับ ทุกคนไม่รู้ว่าเสียงเมื่อกี้เนี่ยเป็นเสียงใครนะก็อาจารย์มูเซอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นเสียงไอ้ตัวเมื่อวานนะที่ ทุกคนได้ยินนะผมว่าน่าจะใช่มัน ก็ดูท้องฟ้าครับมืดแล้วทุกคน ก็อาจารย์ครับสมิงนี่ อาจารย์ว่ายังมีอยู่ไหมครับเพราะจุดเนี้ยที่ผมจำได้เนี่ย เป็นที่ผมกับอาจารย์เนี่ยมาล่าสมิง
มีแหละมีเนี่ยมันมีอยู่ทั่วทุกที่แหละ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยในเขตนี้เนี่ย เหมือนจะหายไปหมดแล้วนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าโดนใครปราบเพราะว่ากลิ่นอายเสือเนี่ย ไม่ค่อยมี
ครับผม
กลิ่นสาบเสือนี่ถ้ามันมีอยู่เนี่ยปกติเนี่ยมันต้องได้กินแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้กินอะไรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
หุ่นพยศเนี่ย จะไม่ออกมาให้คนเนี่ยได้เห็น
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่คนที่ถือไว้
อ๋อ
ถ้าเป็นเองเนี่ยเองก็อาจจะได้เห็นนะ
อ๋อ
แต่ถ้าพี่ๆเองเนี่ยข้าไม่แน่ใจ
อ๋อ
เพราะว่าสถานที่ต่างกันอยู่
ครับผมว่า อาจจะไม่ออกมาให้เห็นแต่ถ้าแบบมีสิ่งอันตรายแบบติดตามเนี่ยผมว่าหุ่นพยนต์เนี่ยเขาน่าจะจัดการให้นะ
ใช่ก็
ครับ
เอาง่ายๆนะบุญบารมีมันไม่เหมือนกัน
ครับผม
ต่อให้ พี่ๆของเองเนี่ยมีบุญมากก็จริง
ครับ
แต่ถ้าถือหุ่นพยศเนี่ย เขาก็แค่ได้ช่วยจากด้านหลัง
อืมครับ
ช่วยแบบลับๆแต่ก็ช่วยอยู่
อ๋อ
ไม่ได้ถือว่าออกมายืนต่อหน้าต่อตาแล้วเข้าไป
ครับผม
จัดการคน
อืม
คือ ภัยอันตรายที่มาจากรอบด้าน หุ่นพยศจะเป็นคนช่วย
ครับ
แต่ว่าที่ที่เราอยู่เนี่ย มันก็ไม่เหมือนที่ที่ทั่วไป
ครับผม
มันเป็นที่ที่ไม่มีใครหรือว่า ไม่มี ผู้ใดเห็น
อืมครับ
มันก็จะออกมาให้เราเห็นเองแหละ
ครับผม
ถ้าเองได้เห็นก็นั่นแหละ
ครับ ก็โอ้โฮขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะครับ
เออ
ก็ อาจารย์บอกเจ้าเข้มหรือยังครับว่าผมอยากเจอ
บอกแล้ว
ผมว่าก็คงจะได้เจอเจ้าเข้มแล้วก็พี่ๆ FC ที่ คอยติดตามมันอยากเจอ
ไอ้เจ้าเข้มเนี่ย
เหมือนกัน
กลับมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะให้มันมาหาเอง
อ๋อครับผม
แล้วข้าจะไปแทนมัน
อ๋อครับ
ให้มันมาอยู่กับเอง
ครับผม
เพราะว่าท่านโยคีอยากเอาตัวข้าไปข้าไม่ให้ไป
อืม แล้วทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะได้เห็นไอ้เจ้าเข้มแล้วนะก็ผมก็จะพยายามขึ้นมา
เออ
หาบ่อยๆนะทุกคนแต่ หลังจากนี้ก็คงจะไม่ได้เจออาจารย์มูเซอร์แล้วนะทุกคนก็อาจารย์มูเซอร์ก็จะไปทำพิธีกับ อาจารย์โยคีนะคอยติดตามนะก็เดี๋ยวไอ้เจ้าเข้มเนี่ยจะเป็นคนออกมาเองนะครับ
เออ
ว่าเดี๋ยวของที่อะไรที่จะเอาขึ้นมาให้อาจารย์มูเซอร์ผมจะฝากไว้ให้กับเจ้าเข้มนะ ก็เดี๋ยวเราก็คอยดูกันว่าเจ้าเข้มเนี่ยเป็นยังไงบ้างแข็งแรงไหมสบายดีหรือเปล่านะ ก็
ใช่
พี่ๆเขาก็คิดถึงมากๆเลยครับ
เดี๋ยวรอดูไอ้เจ้าเข้มเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็มา
ครับผม
เออ
ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขอลากับท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วนะก็ของดีเนี่ยผมก็จะไปเก็บบูชาไว้นะ
เออไปเก็บไว้ แล้วก็
ก็
เดี๋ยวข้าจะให้คาถาเอง
ครับผม
เออ เออ อะไรนะ ข้าลืมบอกอะไรไปสักอย่างหนึ่ง อย่า ให้หุ่นพยนต์เนี่ย ตกไปอยู่ในมือพวกหมอผีนะ
โอ้ครับผม
มันจะกลายเป็นผีชั่วร้ายมาก
โอ้ครับ
เก็บไว้ดีๆอย่าให้มัน เอาไปได้เด็ดขาดถ้าไปอยู่ในมือหมอผีนี่คือเรื่อง
ครับผม
ความเป็นความตายของเจ้าเลย
ครับผม
เพราะว่า พวกหมอผีเนี่ยมันจะใช้หุ่นพยนต์เนี่ย เข้ามา ทำร้ายเองได้
ครับ
แต่เหล็กไหลก็ช่วยเองได้แต่ว่า
ครับผม
ทางที่ดีเนี่ยไปใส่ ที่ห้อยไว้
โอ
เหล็ก้ไหลน่ะ
ครับ
แล้วก็หุ่นพยนต์เนี่ย
ไว้พกติดตัว
พกติดตัวไว้
ครับผม
อย่าให้ไปอยู่ในมือหมอผีแค่นั้นแหละ
ได้ครับ
จากเป็นผีดีๆจะกลายเป็นผีชั่ว
ครับผม ก็ทุกคน ก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะเดี๋ยวผมจะขอ กลับก่อนนะทุกคนก่อนที่จะมืดกว่านี้
เดินทางกลับได้แล้ว
ครับก็ท่านอาจารย์ก็ผมขอกราบ ครับ
เดี๋ยวข้าจะไปส่งเองนะนู่น
ไปทุกคนเดี๋ยว ผมจะให้อาจารย์เนี่ยไปส่งผมครึ่งทางนะแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้ว
เดี๋ยวข้าไปส่ง
ไปทุกคน โอ้อาจารย์ไม่สบายหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ว่าช่วงนี้ อากาศเป็นเปลี่ยน แต่ก็ปกติเว้ย
ครับผม
ยังแข็งแรงเหมือนเดิม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าเดี๋ยวให้อาจารย์มูเซอร์เนี่ย เป็นคนนำทางเราไปส่งเราครึ่งทางนะ ก็ ของที่อาจารย์ให้มาเนี่ยก็พี่ๆ FC คนไหนที่สนใจเนี่ยก็ ทัก พิมพ์ในเม้นต์ไว้นะเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้แล้วก็เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะว่าท่านอาจารย์มูเซอร์ จะ ทำให้หรือเปล่าแต่อาจารย์น่าจะทำให้นะแต่ช่วงนี้อาจารย์ก็จะติดตามอาจารย์โยคีนะก็อาจจะไม่ว่างนะครับก็ตามที่ท่านอาจารย์มูเซอร์ได้พูดเลยนะครับ
แต่ถึงเวลาก็จะมาเองแหละ
ไป ครับผม
ข้าก็จะเข้าไปบอกเอง
ครับ เริ่มมืดแล้วนะทุกคนดูข้างหลังมองไม่เห็นแล้วนะ
ก็จะทำปลอดภัย
ก็เดี๋ยวท่านอาจารย์มูเซอร์เดี๋ยวส่งผมตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเดินตามทางแล้วก็กลับ ก็อาจารย์มูเซอร์ผมขอกราบอีกทีเลยนะครับ
เดินทางปลอดภัยเว้ยเดี๋ยวข้าก็จะไปแล้ว
ไปทุกคน เดินทางกลับกันครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยว ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกพี่ FC อีกทีหนึ่งนะครับก็สวัสดีครับ